ครับ กราบท่านอาจารย์ครับ ท่านอาจารย์ครับในช่วงแรกกล่าวถึงเรื่องของการแสวงหากามนะครับ ก็คือความที่ยังมีความยินดีพอใจในรูปเสียงกลิ่นรสแล้วก็สัมผัสอยู่ นะครับ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่พอที่จะพิจารณาก็เข้าใจได้ในชีวิตประจำวันครับท่านอาจารย์ แต่ในส่วนของการแสวงหาภพที่เป็นความยินดีพอใจในความมีและความเป็น ความมีและความเป็นคือมีอะไรและเป็นอะไรครับท่านอาจารย์
ค่ะ เป็นเดี๋ยวนี้มีเดี๋ยวนี้ ภวะคือความมีความเป็นต้องเดี๋ยวนี้มีเดี๋ยวนี้กำลังเป็น ถ้าไม่มีการเกิดขึ้นเลยนะคะ หรือมีแต่เพียงรูปธรรม
ครับ
ไม่มีนามธรรม รูปธรรมไม่แสวงหา แต่เมื่อมีนามธรรมนะคะ มีเรา จากสภาพที่มีเป็นเรา เพราะฉะนั้นภพก็คือว่าต้องเป็นอย่างนี้ตลอดไป จนกว่าจะหมดความเป็นเรา
อย่างเช่นท่านอาจารย์ที่รูปร่างกายเนี่ยก็ยังคิดว่าเป็นเราทั้งหมด
ค่ะ
ครับ ยังพอใจที่จะต้องเอ่อมีชีวิตอยู่ดำรงชีวิตอยู่อย่างนี้แหละครับท่านอาจารย์
ถูกต้องค่ะ ค่ะ ค่ะ เราชอบสิ่งที่ปรากฏทางตา ถูกต้องไหมคะ
ครับ
เราไหนล่ะ ภพอยู่ที่เราหรือเปล่า ภาวะความเป็นเรา
ก็มีด้วยครับท่านอาจารย์
ค่ะเพราะฉะนั้นสิ่งที่ปรากฏก็คือกาม สิ่งที่เป็นที่ยินดีพอใจของความเป็นเรา
ท่านอาจารย์ครับบางแห่งที่กล่าวถึงเรื่องของภวตัณหาที่เป็นไปด้วยความเห็นว่าเที่ยงครับท่านอาจารย์
ค่ะ อันนั้นอีกความหมายหนึ่งนะคะ หมายความว่าใช้คำว่าตัณหามีสาม คือกามตัณหา ภวตัณหา วิภวตัณหา เพราะฉะนั้นโดยนัยยะนั้นนะคะ ภวตัณหาหมายความถึงความเห็นว่าเที่ยง ภพเนี่ยเที่ยง มีอย่างนี้เป็นอย่างนี้ไม่ได้ดับไปเลย และสำหรับวิภวตัณหาหมายความถึงตัณหาความยินดีพอใจนะคะ ในการยึดถือว่าตายแล้วศูนย์ อุเฉททิฏฐุชัดเจนค่ะ ถ้าใช้สามอย่างนี้นะคะ ภวตัณหาก็คือความยินดีติดข้องในสัสสตทิฏฐิ ความเห็นว่าเที่ยง และสำหรับวิภวตัณหาก็หมายความถึงความยินดีในความเห็นว่าศูนย์
ท่านอาจารย์ครับหมายความว่าขณะนี้ที่ยังยึดถือว่าเป็นเราเนี่ยก็คือยังสำคัญว่าเที่ยงอยู่หรือครับท่านอาจารย์
ค่ะ
โดยที่ไม่รู้ตามความเป็นจริงว่าเป็นเพียงขันธ์ที่เกิดดับ
ค่ะ ค่ะ แม้แต่ความเห็นว่า ตายแล้วศูนย์ก็เป็นเราที่เห็นอย่างนั้น
คือยึดถือว่ามีเราแต่จริงๆไม่มี
ค่ะ ต้องเป็นเราแน่ๆ ถ้าไม่ถาม ใช่ไหมคะ ก็ไม่รู้
ครับ ครับ
แต่ถ้าถามไหนล่ะใครคิด ใครคิดอย่างนั้น
ก็ยังเป็นเราที่คิดอยู่
ก็ต้องเป็นเรา
ครับกราบท่านอาจารย์
ครับกราบท่านอาจารย์ครับก็ จริงๆก็คือเป็นการศึกษาในสิ่งที่มีจริงๆตามพระธรรมที่พระองค์ทรงแสดงครับว่า ไม่ว่าจะกล่าวโดยนัยยะใดก็คือกล่าวถึงสิ่งที่มีจริงๆในขณะนี้ท่านอาจารย์ครับ
ไม่อย่างนั้นพระสูตรก็ไม่ได้ประโยชน์ใช่ไหมคะ แผลเน่า ตื่นขึ้นมาก็แมลงวันตอม ไม่ไปไหนเลยอยู่ตรงนั้นแหละ ตรงแผลนั่นแหละ ที่เป็นโลภะบ้างเป็นโทสะบ้างเป็นกิเลสต่างๆบ้าง
ค่ะ กราบท่านอาจารย์นะคะ เมื่อกี้ท่านอาจารย์ได้อธิบาย ความยินดีในภพซึ่งเป็นความมีความเป็นเนี่ยนะคะท่านอาจารย์ ขณะเพราะว่าขณะที่ยินดีในความมีความเป็นเนี่ย ไม่ประกอบด้วยทิฏฐิก็ได้ อยากให้ท่านอาจารย์ยกตัวอย่างว่าขณะที่
แน่นอนค่ะ
พอใจในความมีความเป็นที่ไม่ได้ประกอบด้วยทิฏฐิเนี่ยค่ะจะเป็นละเอียดกว่า
ค่ะ เพราะเหตุว่าการศึกษาธรรมะต้องละเอียดมากนะคะ ได้ยินสามคำ กามตัณหา ภวตัณหา วิภวตัณหา ที่ใดที่ไม่มีภวะในความหมายอื่น ภวะนั้นรวมอยู่ในกาม เพราะฉะนั้นครบเลยค่ะ กามตัณหา พอใจในรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะนะคะ และขณะใดที่ไม่ได้แสดงถึงความยินดีในภพที่เป็นอาสวะ ภวาสวะ เป็นต้นนะคะ ขณะนั้นไม่ได้แยกกามกับภพ เพราะฉะนั้นภพในความหมายนั้นรวมอยู่ในกาม
ค่ะ ท่านอาจารย์ครับหมายถึงว่าขณะที่แม้กับแม้ที่เห็น ดอกไม้สวยๆเนี่ยนะคะ ก็มีทั้งโลภะที่ยินดีใน ในกามก็คือสีที่สวยด้วย แล้วก็สีนั้นเนี่ยนะคะ ก็เหมือนกับยินดีในภพความมีความเป็นของสีนั้น
ในความมีความเป็นของความพอใจ
ด้วย
ค่ะ ในเห็นในทุกอย่าง
ค่ะ แล้วก็ถ้าถ้ายึดถือว่าเที่ยงก็ยังด้วยได้
เป็นการที่เข้าใจผิดว่า เอ่อ ไม่ ไม่ดับเลย ไม่เกิดดับเลย ธรรมะเป็นเรื่องที่ละเอียดนะคะ เพราะฉะนั้นศึกษาเพื่อเข้าใจ โดยนัยยะหลากหลาย เพราะว่าแห่งหนึ่งแห่งใดก็ตาม ที่ไม่แยกกามกับภวะ อันนั้นจะรวมภวะอยู่ในกาม อย่างกามุปาทานเป็นต้น ไม่ได้พูดถึงภวะ แต่กามุปาทานต้องรวมภวะในความเป็นอย่างนั้นด้วย
ค่ะ กราบท่านอาจารย์ค่ะ ขออนุญาตอีกนิดนึงนะคะ ท่านอาจารย์ ถึงแม้ว่าจะสภาพธรรมะเนี่ยนะคะ จะเกิดแล้วก็เหมือนกับสืบต่อกันเนี่ยนะคะ แต่ถ้าขณะที่จะรู้ลักษณะเนี่ย รู้ทีละอย่างใช่ไหมคะ
แน่นอนค่ะ อย่างเห็นจะไปรู้พร้อมก็ได้ยินไม่ได้
เหมือนกับขณะที่รู้ลักษณะของความมีความเป็น ซึ่งเป็นภพก็อย่างหนึ่ง ขณะที่เป็นความเห็นผิดก็ต้องอีกอย่างหนึ่ง
แน่นอนค่ะ เพราะเหตุว่าความเห็นผิดต้องเป็นสภาพของทิฏฐิเจตสิก